ทำดี หลงผิดหลงทางก็อีกมากมายบังคับโดนขู่เข็นทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละคือการรบราฆ่าฟันกันมาเป็นเป็นจิตวิญญาณที่อเหโหสิทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารอคอยอยู่ให้โอกาสอาจวิญญาณเหล่านั้นเขาจะมารับบุญกุศลและเขาจะไปสู่สุคติตามหน้าที่ของเขาที่ตามทางของเขาในบารมีหรือบุญกุศลที่เขาได้สร้างได้ทำไว้แต่ภพชาติที่ยังมีชีวิตนี่แหละถึงได้รอคอยกายสังขารให้ชดใช้และแผ่บุญกุศลให้และจิตวิญญาณเหล่านี้เขาเลือกทางเดินเขาอีกเช่นกันเขาไม่มีการบังคับได้มามาถึงที่ถึงทางแล้วทวยเทพเทวดาเขาจะจัดสรรเองทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกฎบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่รอคอยอยู่กับผู้หน้าอยู่กับผู้ที่บังคับให้อยู่ในรอคอยการจองเวรจองกรรมนั่นเองถึงเวลาแล้วจะส่งให้เขาไปเกิดผู้ที่คิดได้ที่อโหสิกรรมซึ่งกันและกันจงไปเกิดสู่จงไปสู่สุคติที่ดีไปสู่สัมปริภพที่ดีนี่แหละคือจิตของของทวยเทพเทวดาที่ยังมีจิตวิญญาณอยู่ในในในวาระนั้นคือคือหลงผิดหลงทางนั่นแหละคือกรรมเวรที่เจ้าไม่เคยคิดถึงคำนึงถึงความถูกต้องความเป็นธรรมเอาแต่จิตใจของตัวเองเอาแต่ความโลภโกรธหลงไม่ยับยั้งในจิตในใจคิดกระทำการสิ่งใดก็ทำตามอำเภอใจถึงได้บอกว่าทำสิ่งใดก็คิดคิดพิจารณาให้เอาพระพุทธองค์นำทางชีวิตที่กฎแห่งธรรมชาติที่ท่านได้ตรัสรู้สั่งสอนอบรมให้ทำแต่คุณงามความดีนั่นคือการอโหสิการไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตเจ้าจงจำสำนึกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสได้ไปเกิดอย่าสร้างกรรมสร้างเวรอีกต่อไปอย่าเบียดเบียนใครอีกต่อไป